อืม
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ
อ่า
5 4 3 2 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รุ่งราวียินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วย
ครับผม
ยังไงบ้างรูปเกมวันนี้
ก็ออกมาได้ดีอยู่ครับไม่ได้ชกนานก็ ชกเช้าด้วยมันก็ เป็นออกอาวุธต่อเนื่อง มันก็เหนื่อยครับไฟต์นี้เหนื่อยอยู่ครับ
หมด3ยกรวมคะแนนนานเหลือเกิน
ใช่
รู้สึกกดดันไหมตอนรวมคะแนน
ก็รู้สึกกดดันอยู่ครับก็เขาก็ออกอาวุธได้ดีเหมือนกันครับผมก็
ออกมาไม่เอกฉันท์2-1 เสียง
ใช่ครับ
ลูกไหนที่เรามองว่าเราชนะเขาแบบเด็ดขาดเลยวันนี้
ก็มีลูกแทงขึ้นไปนะครับแทงสวนขึ้นไป
วันนี้ลูกเข่าได้จากไหนมาทำไมแทงได้ดีมากเลย
ก็ พี่เมย์ครับฝึกสอน
กิตติชัยเนี่ยนะ
ลูก ใช่ครับ
ฝึกลูกเข่าให้เลยวันนี้
แทงซ้าย ครับ
หลายคนมองว่าเราแทงอย่างซุปเปอร์บอลเลย คือลูกนี้นี่ลูกชนะลูกนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าไม่มีลูกนี้วันนี้ถือว่า
ก็
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันครับ
อ่ะพี่ใหญ่
พูดถึงในเกมในไฟต์นี้ รู้สึกบ็อกดันเนี่ยเขาจะออกหมัดเยอะมาก
ครับ
โดนบ้างไหม
ก็โดนเยอะอยู่ครับโดนยกแรกก็โดนครับโดน
โดนเยอะสุดหนักสุดย
รู้สึก ก็
กแรก
ยกแรกครับ
โดนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็มึนๆครับมึน
มึนๆนะ
ครับก็ยังพอทนได้ครับเพราะว่ามันนวมมันใหญ่อยู่ครับ
อ๋อ
ไม่เหมือน มวยไทยครับนวมเด็ก
อ๋อ
ผมพอทนได้ครับ
คือถ้าเกิด ครับถ้าเกิดสับกันระหว่างนวม8 ออนนะเป็นนวม4
ครับ
ออนเป็นไงครับ
ก็ น่าจะมึนอยู่ครับน่าจะรู้สึกโดนนับแล้วมั้งครับ
เหมือนกับว่าตัวทัดเองเนี่ย มาเปลี่ยนเกมนะเริ่มมาใช้เข่ามากขึ้นนะในยกที่สอง
ครับ ครับ
อันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มัน เขาเพราะว่าผมเตะซ้ายไปครับเขาลงขาเขาลงขาตลอดเลยครับผมก็เลย พยายาม เปลี่ยนเกมใหม่สไตล์ใหม่ครับแล้วก็แทงสวนขึ้นไปครับเพราะว่าต่อยแล้วก็แทงขึ้นไปครับ
อ๋อคือลงขาคือเขาพยายามโลคิกเรา
ใช่ครับเขาพยายามเตะขาครับ
แต่ขาเรา ก็เลยต้องแทงช้อนไปนะแทงสวนไปปรากฏว่าเข้าตลอดคือเป็นอาวุธนำชัยเราเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับแทงครับ ครับ ใช่ครับ
คราวนี้พูดถึงเนี่ยตัวทัดเองต่อยคิกบ็อกซิ่ง ใน ONE เนี่ยเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้คุณเคยต่อยมาแล้ว
ก็5 ปีที่แล้วครับ6 ปีที่แล้วครับเคยต่อย
เป็นไงครับบรรยากาศแบบจากที่เราไม่ได้ต่อยมานานเนี่ยแล้วกลับมาต่อยเนี่ย 4-5 ปีเนี่ยมัน เป็นไงบ้าง
รู้สึก ไม่เหมือนเดิมครับมันเหนื่อยกว่าเดิมครับมัน
อือฮึ
ออกอาวุธต่อเนื่องครับเขาเดินตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
แล้วในเนื้อแบบเหมือนถ้าเกิดเปรียบเทียบนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เราต่อยที่จีนนะเนาะ
ครับ
EM Legend เนี่ยนะ
ครับ
กับกติกา ONE เนี่ยเหมือนมันมีความแตกต่างกันพอสมควร
ก็ ONE ครับเคร่งครัดกว่าครับเพราะว่า
อือฮึ
เข้าคอไม่ได้เลยครับแต่ว่าที่จีนยังจับได้ครับยังจับกระชากตีเขาได้ครับ
อือฮึ เหมือนว่าให้คีบตีทีหนึ่งเนาะ
ครับตัววันนี้ ผมคีบอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ
อ่าฮะ
มีแต่ผลักออกผลักออกแทงแทงอย่างเงี้ยครับ
แล้วจังหวะที่คุณโดนเตือนรู้สึกคุณจะโดนเตือนราวๆสาม
สามครั้งครับ
ครั้งเออช่วยเล่าหน่อยมันเกิดความผิดพลาดเลยมันเป็นการจงใจจะคีบหรือเรานึกย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราต่อยที่จีนเนี่ยเลยเผลอไปคีบ
ไม่ครับรู้สึกผมต่อยมวยไทยมาใช่ไหมครับผม
แบบนั้นหรือเปล่า อืม
เคยชินครับเคยชินคีบใช่ไหมครับคีบมาแทงคีบมาแทงผมก็ งงบนเวทีเหมือนกันครับเพราะว่ามันเปลี่ยนเกมมาไวเกินครับเพราะว่า
อืม อืม
มาชกคิกบ็อกซิ่งครับ
คราวนี้พูดถึงเกมการแข่งขันชกครบ3ยกเนี่ย คะแนนรู้สึกจะเป็นไม่เอกฉันท์นะสปิตนะ
ครับครับ
คุณ แปลกใจไหม
ก็
หรือคุณคิดว่า มันคู่คี่จนกระทั่ง
มันก็คู่ขี้สูสีครับมันก็
คู่คี่
ครับ
ก็คือไม่แปลกใจใช่ไหมก็คือมันมีโอกาสคือแสดงว่าคุณก็ไม่แน่ใจโอกาสที่คุณจะแพ้มันก็มี
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่าคุณชนะสักกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากหมด3ยก
ก็ชนะประมาณถ้า10%นะครับก็ประมาณ8-9ครับ ครับได้ลูกแทงด้วยครับได้ลูกแทง
อืม อื มไฟนี้เป็นไงครับตัวทัดเจ็บตรงไหนป่ะครับ
ก็เจ็บอยู่ครับเจ็บขาครับเพราะว่า
เจ็บขา
ครับ
อ๋อเจ็บขาเจ็บเยอะไหมเดินไหวไหม
ก็ เดินไหวครับ
เดินไหว จากนี้ครับเราตั้งเป้าไงเกี่ยวกับ ONE Championship บ้าง
ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ชิงแชมป์โลกนู่นแหละครับ
อือฮึ
เป้าหมายของผมครับ
เฮ้ยแต่คุณต่อยคิกบ็อกซิ่งนะวันนี้
ครับ
ก็ชิงแชมป์โลกอยู่จะชิงมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งดี
ของผมได้หมดครับมวยไทยคิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับ
ให้คุณเลือกก่อนเบอร์แรกอันดับแรก
ก็ มวยไทยก็ได้ครับ มวยไทยครับ
เอามวยไทยก่อนนะคือตอนนี้ก็เป็นแชมป์ก็คือรีเกียสเออร์เซล สุดท้ายนะครับ มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์ คุณอยู่ครับ
ฝาก ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่กว่าเดิมครับ แล้วก็ฝากพี่น้องชาวไทย ช่วยเชียร์ผมไปเรื่อยๆครับผมจะทำให้ ได้แชมป์นู่นแหละครับทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ เปลี่ยนเสื้อ
คุณไปไหน
เดี๋ยวดูขาเจ็บข้างไหนขาไหน
ข้างนี้ครับ
เฮ้ยพี่ขอดูหน่อย
นี่นะ
ครับพี่ดู เจ๋งต้องซูมก่อน เฮ้ยได้ผมไม่มีปัญหาคุณเรื่องเลย
โอเคโอเคครับ
ครับพี่ขอดูแผลแบบเหมือนเราชี้แผลหน่อย เงยหน้ามองพี่หน่อย เก่งหน้าถ่ายก่อนนะ
โอเคเอาถ่ายได้
โอเคแล้วพี่ใหญ่ไปถ่ายตัวมันนะม่วงหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ช้ำเลยช้ำ